สวัสดีค่ะ อยู่กับทุ่งนายายนัยคือเก่า สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซียายนัย วันนี้พามาเบิ่งสวนแตงยายนัย แตงไทยกำลังได้เก็บลูกแล้ว แตงไทยสวยๆ หอมๆ แตงปลอดสาร กินแบบบ่ต้องได้คิดหยัง แต่ว่าก็มีปัญหากับไก่ ไก่จิกของข่อยพี่น้อง ไก่เจ้าของนี่ล่ะ พามาเบิ่งสวนแตง แตงปลอดสาร ปลอดสารตั้งแต่เริ่มลงเพาะปลูก ลงเพาะปลูกปลอดสารมาอย่าง กับวิธีการปลูก นี่นะก็สิเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดใส่ถาดไว้ เพาะเมล็ดใส่ถาดไว้ เพราะถ้าเฮาบ่เฮ็ดจั่งซั้น ถ้าเฮามาลงหลุมเลย เพราะมันเวลามันขึ้น เวลาแตงมันขึ้นมา มันก็สิมีแมลงกัดยอดมัน ยอดอ่อนนี่แมลงสิชอบที่สุดเลย แล้วมันก็สิตาย ถ้าเฮาเพาะ เพาะมันมีใบออกมาจาก ใบเลี้ยงออกมา แล้วก็มีใบแท้ออกมาจากประมาณสองใบ ค่อยเอามาลงหลุม พอมาลงหลุม เฮาก็ต้องหมั่นเบิ่ง เบิ่งกับแมลง ถ้าบางสวนเพิ่นก็สิฉีดยาในช่วงที่ว่าใบมัน ใบอ่อนๆ อยู่ แต่ว่าของยายนัย ทุ่งนายายนัยนี่สิบ่ใส่ยา สิหมั่นเบิ่งแมลง คอยเก็บคอยหยัง คือเฮาบ่ได้ปลูกหลายไง บ่ได้ปลูกหลาย ถ้าสวนใหญ่เพิ่นก็ต้องใส่ยา ถ้าบ่ได้ใส่ยาก็สิบ่ได้กิน คือว่าล่ะ บัดนี้พอมันเริ่มมีเครือมีหยัง เท้าเครือเท้าหยังขึ้นมาก็สิเป็นการคอยเบิ่ง หมั่นเบิ่ง พอเริ่มมีหน่วย เริ่มมีหน่วย มันก็บางเทื่อหน่วยมันสิวางอยู่กับขี้ดิน วางอยู่กับขี้ดิน มันก็สิมีเสี้ยนดินแทะนำลูกนำหยัง มันก็สิบ่สวย เฮาก็หมั่นเบิ่งเอา เอาฟางแหน่มาโปะแหน่ ดึงหญ้านำข้างนำหยังก็โปะไป บัดนี้พอหน่วยมันใหญ่ ยายนัยมีปัญหากับไก่ ไก่เจ้าของ มีปัญหา กาก็บ่เท่าใดดอก เขาก็อยู่แบบคนก็อยู่ใกล้อยู่แล้ว กาก็สิบ่ค่อยได้ลงพอปานใด แล้วก็มันมีปัญหาคือไก่ ตอนนี้ไก่ยายนัยก็คือขังคอกก็จริงอยู่ บางตัวที่แบบว่ามันบ่สบาย มันเหงา มันเหงา ยายนัยก็สิเอามาออกมาให้มันตากแดด ปล่อยแหน่ ปล่อยมันก็ลักลงสวน พี่น้องเอ้ย ระวัง ระวัง มีแต่มันจิกเด้ จิกให้มันเน่า นี่ นี่ มีแต่ไก่ ไก่ยายนัยจิกทั้งนั้นเลย เอามาเบิ่งลูกแตงยายนัย แตงไทยกำลังได้เก็บลูกใหญ่ๆ ยายนัยก็ต้องเอาหาผ้ามาปิด ต้องปิดแบบนี้ ถ้าเอาฟางปิดเขาก็เหลียวเห็นอยู่ ปิดเลย บ่ต้องห่วงว่ามันสิอันนั่น ยายนัยปิดไว้ ต้องปิดแบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าบ่ปิดจั่งซี้ก็สิยากกับการ ดูลูกแตง แตงปลอดสารลูกใหญ่ๆ ค่ะ เสาร์นี้กับ แตงสุก อันนี้สุกคือล้นขวดแล้วล้นขวดแล้วคือเป็นการสุกแล้ว ชีวิตสวนแตง สวนแตงพอเพียง สวนแตงแบบ เราใช้แรงเป็นทุน ประหยัดต้นทุน ในการใส่ ยาใส่ อย่างอื่น บวบกะ เมื่อวานนี้เก็บบวบไปหลายแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็แค่ สวนแตงเนาะเอาโซนของแตง ยังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุ่งนายายนัย ทุ่งนายายนัยเบิ่งเขาเบิ่งบรรยากาศเขา บรรยากาศข้าว กับทุ่งนายายนัย ข้างนี้ก็สิเป็นสวน ซึ่งแบ่งออกมาประมาณ2 งานมาปลูกของ เพิ่งลงปีแรกคือว่าล่ะยังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุ่งนายายนัย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุ่งนายายนัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ